5 เรื่องของพี่ Wriothesley ที่เราไม่ต้องรู้ก็ได้ อีกนิดเดียวเท่านั้นจะถึงแล้วอะ ซื้อเวทน้ำแข็งที่สง่างาม เอะคอหักตาย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเอา 5 เรื่องไร้สาระของตัวละครอย่างพี่ Wriothesley เนี่ยมาฝากทุกคนกันครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึง RICHMAN SHOP นะ ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ เติมผ่าน UID ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป อย่าลืมไปเติมกันครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างพี่ Wriothesley ของเราเนี่ย เป็นตัวละครที่สูงมากๆเลยนะ โดยจะสูงเป็น top 2 ของเกมเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าสถานที่ที่เอาไว้วัดความสูงของตัวละครของเกมได้เป็นอย่างดีเนี่ย คือที่บริเวณสระน้ำของ Jade Chamber ครับ ณ ปัจจุบันนะครับจะมีตัวละครที่สูงที่สุดของเกมตัวเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คืออิโตะนะ ที่สามารถเดินเล่นอยู่ในบ่อนี้ได้นะครับผม ตัวละครอื่นๆนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่นิวิเลตแบบนี้ก็ต้องว่ายน้ำนะครับตามสไตล์พ่อนาคไป หรือจะเป็นดีลุกก็ตาม เจ้าสัวของเราก็ยังต้องว่ายน้ำเลยครับ หรือจะเป็นคุณปู่สุดคูลของเรา ก็ยังต้องว่ายน้ำมาคิดดู และวันนี้ผมขอมานำเสนอพี่ Wriothesley ของเราครับผม ซึ่งเป็นตัวละครตัวที่2นะครับที่สามารถเดินในเจ้าสระนี้ได้นะครับผม ถามว่ารู้แล้วช่วยอะไรบ้างสำหรับความสูงนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับ Jade Chamber เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีใครกระโดดน้ำเล่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความสูงนี้รู้ไปเพื่อ ถัดมามาเป็นหัวข้อที่2นะครับสำหรับการต่อยเตาไฟหรือว่าต่อยสิ่งของต่างๆเนี่ยเพื่อฟื้นฟูพลังงานได้ครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าตัวละคร Wriothesley เนี่ยเป็นตัวละครพิเศษครับที่เมื่อเรากดสกิลธาตุแล้วเราเอาไปต่อย ไม่ว่าจะเป็นที่ซ้อมมวยของพี่ Wriothesley เองนะครับผม หรือจะเป็นการไปต่อยเตาไฟก็ตาม เราจะสังเกตว่าตัวของเลือดของเราเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆครับ และมันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานด้วยครับ เพื่อนๆสามารถลองดึงเลือดลดเล่น ชาร์จโจมตีเพื่อดึงเลือดกลับมาแบบนี้ได้ครับ ช่วยฟื้นฟูพลังงานด้วย ได้รับ particle ด้วยฟื้นฟูพลังงานเนี่ยก็ตัวเองก็ได้ทั้งทีมก็ได้นะครับ ตัวละครตัวอื่นๆของเกมนะครับ หากเรามาใช้สกิลธาตุใส่เตาไฟอะไรแบบนี้ครับ ก็จะไม่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของตัวละคร Wriothesley นะครับผม แต่ถามว่ามายืนต่อยแบบนี้เพื่อฟื้นฟูพลังงานลดเลือดเล่น เอ๊ะทำไมไม่ไปใช้สกิลตีมอนหรืออะไรตาม map ก็ได้ฟื้นฟูพลังงานเร็วกว่าเยอะเลยครับ การยืนต่อยซ้อมมวยอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมครับผม รู้ไปเพื่อ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 นะครับผมด้วยตัวละครพี่ Wriothesley ของเราเนี่ยเป็นตัวละครสื่อเวทตัวแรกของเกมที่เป็นธาตุน้ำแข็งครับผมการโจมตีเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาด้วยการต่อยใช่ไหมครับแต่ว่าตัวละครสื่อเวทเนี่ยเวลาพุ่งลงโจมตีครับเขาจะมีความสวยงามแปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับหนึ่งในตัวนั้นก็คือพี่ Wriothesley ของเรานั่นเองเวลาพุ่งลงโจมตีนะครับสวยมากๆเลยทุกคนเป็นน้ำแข็งแบบวนๆๆๆๆมานะครับผมเอามาโดดเล่นใน map อย่างนี้นะครับผมก็สวยดีเหมือนกันนะนี่ลองโดดจาก Jade Chamber ดูครับ ลองโดดในลีเย่บ้างครับผมนี่โดดมาเหมือนเวลามังกรตกลงมาครับผม โอ้จออื้ออ่ะอ้าว โดนกระถางธูปตายครับ สวดส่งให้เรียบร้อยเพราะว่าอยู่หน้ากระถางธูปพอดีเลยครับขอโทษ พุ่งลงโจมตีแบบนี้สวยงามใช่ไหมครับสื่อเวทน้ำแข็งแต่ถามว่าเอามานำเสนอเพื่อ มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ 4 ครับอันนี้เรียกว่าเป็นหัวข้อที่มีประโยชน์มากๆจริงๆนะก็คือตัวละครพี่ Wriothesley เนี่ยด้วยความเป็นสื่อเวทน้ำแข็งอีกแล้วครับพี่ Wriothesley เนี่ยจะกลายมาเป็นตัวละครที่สร้างตัวของสะพานน้ำแข็งได้ดีที่สุดของเกมเลยครับคือเขาจะสามารถต่อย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 สร้างสะพานน้ำแข็งได้จากการโจมตีปกติแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือดต่ำกว่า 60% นะครับผมอันนี้เป็นวิธีสร้างสะพานที่ดีมากๆเลยคือให้เพื่อนๆเนี่ยทำการชาร์จโจมตีแล้วก็เดินชาร์จโจมตีแล้วก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆครับผมซึ่งด้วยความว่างของเรานะครับผมเราอยู่ในประเทศที่มันแบบว่างๆประมาณแบบว่า9ปีแล้วอะไรแบบนี้ทุกคนก็เลยมาต่อสะพานเล่นนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกันอ่ะมาลองต่อสะพานกันเล่นดูนะครับผมก็ชาร์จโจมตีของผมไล่ไปเรื่อยๆดุ้ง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 ไปเรื่อยๆครับ
A few moments later. A few minutes later. 3 days later. Many months later. One eternity later.
ทุกคนครับนี่คือความสำเร็จของผมครับนี่เป็นการสร้างสะพานครั้งแรกตั้งแต่ผมเล่นเกม Genshin Impact มาเลยครับผมเพิ่งเคยเดินทางจากลีเย่ไปอินาซุมะด้วยการต่อสะพานครับผมเราเห็นด้านหน้านั้นไหมทุกคนใกล้ถึงแล้วนะครับผมด้านหน้านั้นศาลเจ้าแกรนนารุกามิครับผมไล่ไปเรื่อยๆครับอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้ย เอ้ย เอ้ยจะถึงอยู่แล้ววะโอ้ ทำไงอ่ะทีนี้อยากเริ่มตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือมานะครับผม
A few moments later.
ซึ่งไปนั่งเรือมาเนี่ยสื่อเวทน้ำแข็งครับพุ่งลงโจมตีก็สร้างตัวของน้ำแข็งที่น้ำไม่ได้ครับมันกลายเป็นจมน้ำแทนนะทุกคนโห ไม่เก๋กูดลูดม่านเลยคือผมต้องล้มเลิกความตั้งใจนี้นะครับสรุปแล้วผมไม่เคยต่อสะพานเลยสักครั้งหนึ่งสำเร็จครับแล้วที่ผมต่อสะพานอยู่ตอนนี้นะครับผมใช้เวลาแบบ 20-30 นาทีนะครับผมทำไปเพื่อ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 5 สุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้ก็ของดีนะ ว่าไม่ได้นะครับผมปกติแล้วตัวละครสื่อเวททั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ในการขุดแร่ได้หรือใช้ในการตีแร่ในบริเวณโลกกว้างเทแวตของเรานะครับจะมีเพียงแค่ลูกสาวผมนะครับที่จุดระเบิดเผากระท่อมเก่งๆแบบนี้ครับแล้วก็มีหนิงกวงที่เป็นธาตุหินครับผม และวันนี้ผมขอมานำเสนอขายตัวละครนี้เลยพี่ Wriothesley ครับผมสื่อเวทสายสนับสามารถต่อยแร่ได้เหมือนกันครับถ้าคุณโทรมาใน 10 นาทีนี้คุณจะได้รับสนับไปเลย 2 อันหยอกครับไร้สาระอีกแล้วพี่ Wriothesley เนี่ยต่อยธรรมดาก็ได้นะแต่ถ้าชาร์จโจมตีเนี่ยเลือดแร่เนี่ยจะลดลงไปเร็วมากๆเลยครับก็สามารถทำลายได้อย่างรวดเร็วครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานได้จริง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับตัวละครที่เป็นสายดาบใหญ่กับตัวละครที่เป็นสายขุดแร่อยู่แล้วอย่างปู่จงลี่ หรือว่าเลเซอร์แบบนี้นะครับผมใช้สกิลไปทีเดียวแร่มันก็กระจุยกระจายหมดแล้วแล้วเราจะมานั่งต่อยไปทีละอันสองอันเพื่อ และนั่นก็เป็นทั้ง 5 สิ่งนะครับผมที่เรารู้ไปเพื่ออะไรกันครับใครมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับพี่ Wriothesley ไปลองทำเนี่ยแล้วเอามานำเสนอกันนะครับก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมต่อไปนี้เราไม่นำเสนอและคลิปรีวิวเรามานำเสนออะไรแบบนี้กันดีกว่า
I once considered keeping some pets in my office, but
ไหมทุกคนนะ หากใครชอบคลิปแนวนี้นะ ครับผมแล้วก็มาหาทำ
soon gave up on the idea.
อะไรกันอย่างนี้
It's just not right to keep small animals where they won't be able to see the sun.
บ่อยๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็น กำลังใจให้กันนะครับก่อนจากกันขอขอบคุณ 121,808 Subscriber จากทาง YouTube ครับคลิปนี้ผมไปหาทำต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เพื่อ คลิปนี้เนี่ยทำไปเพื่ออะไร
Next time, let's go fish blasting together.